แพร่ข่าวออนไลน์สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับความเชื่อค่ะเรื่องการขอพรเจ้าแม่ตะเคียนเงินตะเคียนทอง หลังให้โชคและหน้าที่การงานดีขึ้น กิจการรุ่งเรืองขึ้นค่ะเรื่องราวความเชื่อเรื่องการขอพรเจ้าแม่ตะเคียนเงินตะเคียนทองให้โชค หน้าที่การงานและกิจการรุ่งเรือง ต่างสมหวังแล้วก็เลื่องลือไปไกลทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัดข่าวนี้เกิดขึ้นที่อำเภอสองจังหวัดแพร่ค่ะ ที่บริเวณโคกหนองนาโมเดลของนางกัญญาภัค ออมแก้ว อายุ หกสิบแปด ปี อยู่บ้านดอนชัย หมู่ที่หนึ่ง ตำบลสะเอียบ อำเภอสอง จังหวัดแพร่ ซึ่งเป็นทุ่งนาที่ได้เข้าร่วมโครงการของรัฐบาลตามโครงการโคกหนองนาโมเดล แต่ระหว่างทำการขุดตกแต่ง เจ้าของก็นิมิตเห็นมีคนมาบอกว่าจะมีโชคใหญ่ ขนาดเท่าหัวรถหกล้อ จนกระทั่งมีการขุดพบต้นตะเคียนค่ะซึ่งต้นตะเคียนทั้งหมดได้อยู่ในศาลาหลังใหญ่ให้เป็นที่จัดเก็บเพื่อเป็นสิริมงคลและเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านประวัติศาสตร์ของหมู่บ้าน พบว่าเป็นต้นตะเคียนต้นเดียวกันค่ะ แต่ว่าแยกออกเป็นสองท่อน ท่อนแรกอยู่ด้านบนเรียกตะเคียนเงิน และท่อนที่สองอยู่ด้านล่าง เรียกว่าต้นตะเคียนทอง เหมือนกับนอนคู่มาด้วยกัน ความยาวประมาณท่อนละเจ็ดเมตร ยาวทั้งหมดถ้ารวมกันก็ประมาณสิบสี่เมตรค่ะ ลักษณะจะดูชุ่มชื้นโดยเฉพาะด้านรากของลำต้น สูงประมาณสามเมตร มีชาวบ้านนำน้ำหวาน น้ำแดงและชุดไทยมาถวายเป็นจำนวนมากค่ะ หลังจากที่นำต้นตะเคียนมาไว้ที่ศูนย์ ตนเองก็พบกับโชคดีมาตลอด ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลจำนวนหลายแสนบาทแบบไม่ได้ตั้งใจซื้อ เพราะนั่งอยู่ที่บ้านก็มีแม่ค้านำสลากค้างแผงมาขาย ปรากฏว่าถูกหลายรางวัลทั้งสามตัวหน้า สามตัวหลังหรือสองตัว จนได้เงินหลายแสนบาท แต่ก็ไม่นำมาใช้จ่ายเลย เก็บไว้สร้างศูนย์เรียนรู้อย่างเดียว ไม่น่าเชื่อว่าจะขยับขยายได้มากมายขนาดนี้ และนอกจากนั้นกิจการต่างๆก็ราบรื่น เวลาไปติดต่องานไม่เคยมีอุปสรรค นอกจากนั้นชาวบ้านในละแวกนี้และนักท่องเที่ยวต่างจังหวัดที่เข้ามาเที่ยวมาขอพรเจ้าแม่ตะเคียนเงินตะเคียนทองแห่งนี้ ต่างก็สมหวังแล้วก็มีการมาแก้บนอยู่เรื่อยๆค่ะ จนมีคนต่างจังหวัดที่ไม่เคยมาก็มาเที่ยวและขอโชคด้วยโดยในวันนี้ทางผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่มีน้องๆในหมู่บ้านเข้าร่วมขอพรเจ้าแม่ตะเคียนเงินตะเคียนทอง ด้วยการทาแป้งลูบหาเลขเด็ด ปรากฏว่าวันนี้ไม่เห็นตัวเลขจึงได้มาจุดธูปตัวเลขเป็นเลขศูนย์ห้าแปด ต่างก็ดีใจค่ะว่าจะนำเลขไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้ เพราะเชื่อว่าเจ้าแม่ตะเคียนเงินตะเคียนทองจะบันดาลโชคให้ในช่วงสิ้นปี หกห้า นี้อย่างแน่นอนค่ะ
จะขอโชคลาภนี่น่ะขอกิจการอะหยังนี่น่ะเจ้าไว้ว่า เออ ถ้าว่า ถ้ามีอันนี้แต่ถ้าว่าใครอยู่อันนี้แต่เจ้าจะได้พัฒนาจะเนี่ยจะได้อีเนี่ยพอดีมีวันหนึ่งมันถูกหวยเนาะเออบ่นึกมันเหมือนกัน
อื
ถูกหวยก็ได้หลายแสนอยู่นะเจ้าเก็บเงินนั่นไว้เลย
ม ครับครับ ครับ
อันมีคนเอาหวยมาขายนี่ก็เอามายัดให้อีเนี่ย
ครับ
เออหวยเขินอีเนาะ คนนั้นก็เอามายัดคนนี้ก็มาพอดีมันถูกไล่ไล่กันเจ้ามีสามตัวหน้าท้าย เจ้าก็เอาแปลง เนี่ยให้เปิ่นหมดเลยบ่ใจ
อืม ครับ ครับ ก็เลยเป็น เป็นจุดนี้ขึ้นมาเลย
เจ้าเป็นจุดนี้ขึ้นมาได้รวดเร็วเจ้าข้าเจ้าจะเนี่ยอย่างนี้มันก็ลงอีน่ะเจ้าไปที่ไหนเฮาเออมาบอกให้เปิ้นว่าเออจะไปหันไปนี่เด้อจะเนี่ยอันหยังเด้อจะเนี่ยอันหยังทุกอย่างจะเนี่ยอันหยังเร็วจะบ่มีอุปสรรคหยังอีเนี่ยถึงวันนี้ก็อธิษฐานว่าเวลา
อืม
ลูกก้าอันหยังมาที่ว่าอันนี้ฮื้อโจกฮื้ออันหยังเปิ้นอีเนี่ยเปิ้นขออันใดก็บ่ได้ตักได้อันหยังอีน่ะเจ้าแต่จะบ่มีอันหยังมารบกวนว่า สิ่งที่จะบ่ดีบ่มีแล้วเจ้านี่นะมาจริงๆนะพอรู้แม่เบิ่งนั่นเอ๊ะแกก็ยืนอยู่นี่นะเปิ้นขุดนะพอรู้แม่นกันแล้วรถได้มานั่นโอ้ไปเลยมีป่าแล้วก็มีต้นไม้นี่เนี่ยมีพุทธไอ้เนี่ยเฮาบ่ได้เสียงตังไอ้เนี่ย อันเขาเจ้าสตังที่เจ้าล้อมมันมีพุทธแบบนี้มันไม่ได้มันเป็นอะไรเนี่ยล้อมแล้วก็มีคุณนายแต่ว่าเนาะ จานในหมู่ป้าลูกน้องมาแล้ว เจ้ามีน้ำแดงก่อนมีน้ำแดงทานเอาว่า ศูนย์พลังงานกรมแรงงานเนี่ยกับลูกสาวเพิ่นได้ตอบได้แม่เป็นจีลูกจ้างแม่จีลูกสักเดียวเพราะว่าแม่จะอันนั้น
อืม
มันอยู่เลิกมันอยู่เลิกเนาะเออ เนี่ย มีคนจุยมีอันนี้กะเออมาทางไหน อุดมสมบูรณ์หน้าอันนี้ดีอีเนี่ย สมุทรสาครแหละ บันนึกซะหน่อยเหมือนกันว่าเป็นมา
ไม่เห็นเลขเลย
บ่ได้
อืมก็
มันหลงแป้ง เราต้องมาลูก ไม่มีเสียหรือว่าเก้า
ก็คิดว่าเป็น แต่ เงินสอง มันมาแน่
ศูนย์ห้าแปดแต่เลย
เลขสามตัวงวดนี้อาจจะออกศูนย์ห้าแปดก็ได้
ไม่ใช่
เป็นเลขหันหันเลขยังก็
คนจากนี่
เนี่ยบาจ้า
วันมาจ้า
วันอาทิตย์อ่ะ จะมีแบบที่ตำมือเขายังไม่ได้เอามา เสาใหญ่ๆอ่ะ ยังไม่ได้เอามา